ค่ะส่วนนวัตกรรมความคิดคืนนี้ไปดูผ้าไหมไทยกันนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าที่มีราคาสร้างชื่อให้ประเทศไทยอยู่ไม่น้อยเลย นอกจากนี้ยังมีเอกลักษณ์ลวดลายที่งดงามด้วย
ใช่ครับรวมถึงคุณภาพนะครับที่โดดเด่นนะครับเส้นไหมที่นุ่มนะครับแล้วก็แวววาวยังได้รับการปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอนะครับเช่นเดียวกับการใช้ประโยชน์จากหม่อนแล้วก็ไหมในด้านอื่นๆด้วยติดตามในนวัตกรรมความคิดกันเลยครับ
ค่ะ
เส้นไหมสีเหลืองทองจากรังไหมนอกจากขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งเส้นใยที่เมื่อถูกนำมาถักทอเป็นผืนผ้าก็กลายเป็นสินค้ามีราคาไม่ต่างจากโปรตีนรังไหมหลังจากการวิจัยพบว่าในเส้นใยไหมมีโปรตีนที่ประกอบด้วยไฟโบรอินและเซริซีนรวมถึงกรดอะมิโนกว่าสิบชนิดที่มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยรักษาแผลให้หายเร็วขึ้นสามารถกำจัดเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังอีกทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นในผิวหนัง กรมหม่อนไหมจึงนำคุณสมบัติดังกล่าวมาต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องสำอางจากไหม
ซึ่งวันนี้จากที่ เราได้ทำการวิจัยเราก็พบว่าไอสารเซริซีนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้แผลเนี่ย ติดเร็วขึ้น นะครับกับอีกตัวหนึ่งสามารถที่จะป้องกันแสง ยู วี ในเรื่องของการทำ สบู่ก็ดีแชมพูก็ดีน้ำยาสระผมก็ดีนะครับเราก็เอาไป ผลิตเป็นสินค้าแล้วขณะนี้
นอกจากการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไหมกรมหม่อนไหมยังมีการนำหม่อนต้นไม้ที่เป็นอาหารของหนอนไหมมาต่อยอดโดยนำผลหม่อนหรือมัลเบอรี่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่โดดเด่นด้วยรสชาติและสีสันไม่ต่างจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หลังจากการวิจัยพบว่าผลหม่อนมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีผลต่อการลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งและกรดโฟลิกที่มีผลต่อการสร้างเซลล์ประสาทและบำรุงสมอง
ผลหม่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเริ่มรับประทานได้เนี่ยจะเริ่มมีสีแดงจะมีรสเปรี้ยวนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อีกระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงดำซึ่งจะมีรสหวานจัดนะดังนั้นการที่จะทำน้ำหม่อนหรือว่าไวน์หม่อนให้อร่อยนะครับรสชาติดีเนี่ยจะต้องใช้สองส่วนผสมกันนะฮะ
และไม่เพียงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์แต่หม่อนและไหมเหล่านี้ยังถูกนำมาวิจัยเพื่อต่อยอดไปสู่ประโยชน์ทางการแพทย์ Savitree Lerd หิรัญวณิชไทย พี บี เอส รายงาน